มีอยู่คนเดียวที่ทำให้โครงสร้างบาเยิร์นที่มันเข้มแข็งระดับนี้
อืม
คุณผู้ชมครับ เราอยู่กับบอลเยอรมันมาเนี่ย กี่ปีครับบาเยิร์นเนี่ยเป็นทีมที่ล้มโคตรยากเลยพูดตามตรง
ค่ะ
เขาไม่ได้มีดีแค่ในสนาม แต่เขาเรียกว่าโครงสร้างองค์กรเนี่ยโคตรแข็ง
อืม
มี บอร์ดบริหารที่เข้าใจฟุตบอลและเป็นเด็กเก่าของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ย การจะล้มพวกนี้มันยาก
ค่ะ
แสนสาหัสแต่ว่าวันนี้เขาเราจะฆ่าตัวตายตัวเองนะครับ จากการที่เขาปลดยูเลียน นาเกลสมานออกเนี่ยเขาส่งผลมากเลยนะฮะอ่ะไปดูเกมก่อนแล้วนะครับ เปิดปกติเล่นในบ้านเจอแวร์เดอร์เบรเมน ทีมงานเนี่ยนะปกติบาเยิร์นไม่นำเร็วก็ไหว้แล้วพูดจริงๆ <laughs> เจอ มิเชลไวเซอร์ครับยิงแสกหน้าเข้าไปครับ คือตอนนี้กลายเป็นว่าบาเยิร์นเจอใครใครก็ไม่กลัวมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงนะครับ
อืม
โอ้โหดูครับแล้วหลังจากนั้นก็ล้นลานเลยครับ พยายามจะ ไล่ตีเสมอนะครับเลรอยซาเน่โทมัสมุลเลอร์เรียกมาติวซาเน่เดินหนี คือแบบเฮ้ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะฮะ
คุณว่าซาเน่จะไปก่อนหรือทูเคิลจะไปก่อน
โอ้ บอร์ดคืออันเนี้ยผมพูดมา3 เดือนแล้วมั้ง ก็พูดไปผลงานดีก็ไม่มีใครฟังหรอกแต่พอผลงานไม่ดีอย่างเงี้ยมันชัดเจนครับว่าโทมัสทูเคิลเนี่ย
อืม
เหมือนกับดอร์ทมุนด์ส่งมาทำลายบาเยิร์นอ่ะ
อืม <laughs> ม้าอะไรนะโทรเจน <laughs> ม้าเมืองทรอย
ใช่ เหมือนอันนี้แซวเล่นนะฮะแต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆคือผมนั่งดูนะแล้วเกมเนี้ยเราก็นั่งคุยกันในวงการฟุตบอลเยอรมันนะว่า ถ้าสมมติปีนี้เกิดบาเยิร์นพลิกล็อกแล้วไม่ได้แชมป์ในรอบ10 ปีกว่าจริงๆเนี่ย
เกิดเป็นเลเวอร์คูเซ่นได้แชมป์เนี่ยโอ้โห
ผมถามคำเดียวคืออลอนโซ่เนี่ยโดนซื้อตัวแน่นอนกับ2 ทูเคิลจะไปคุมทีมไหนได้
อืม อืม
เพราะอะไรครับเพราะบาเยิร์นเนี่ยเขามีเสาเข็มที่มั่นมากถ้าใครจะโค่นได้ไอ้นั่นต้องสุดยอด
<laughs> เออ
<laughs> ผมไม่รู้นะโทษทีนะอันนี้เราคุยกันแบบกลางๆนะผมไม่รู้บางคนอาจจะเป็นแฟนคลับทูเคิลก็ได้แต่บาเยิร์นเกิดอะไรขึ้นครับแพ้คาบ้านได้แบบนี้ซึ่งเกิดบ่อยมากนะตอนเนี้ย
อืมใช่ มันดูกลายเป็นแบบปกติเมื่อก่อนเนี่ยการบาเยิร์นจะแพ้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าหูนานๆมาทีนะแล้วพลิกล็อกแพ้อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ดูเป็นเรื่อง
ครับ
<laughs> ที่เกิดขึ้นได้อย่างที่ป๊อปบอกอะนะคะอย่างทูเคิลเองก็ต้องรับสภาพนะคะบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้ไม่ดีพอค่ะแล้วก็คือเกมนี้ปล่อยให้คู่แข่งมีจังหวะสวนกลับมากเกินไปแล้วก็
งงจริง อืม
มีพลังแบบเหมือนแบบความอยากที่จะได้ชัยชนะเพียงแค่เล็กน้อยนะซึ่งผมอธิบายไม่ถูกว่าทำไมผู้เล่นหลายคนถึงเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานจากระดับที่พวกเขาแสดงในการฝึกซ้อม
ครับ
นักเตะก็อาจจะนึกในใจว่าไม่รู้จริงเหรอพี่
<laughs>
<laughs> นักเตะอาจจะนึกในใจไม่รู้จริงเหรอพี่นะส่วนโทมัสมูลเลอร์ค่ะนี่ออกมาบอกแบบเหมือนตำหนิเพื่อนร่วมทีมเลยบอกว่าเล่นแบบเฉื่อยชาและไม่มีชีวิตชีวาเลยจริงๆนะโดยชัดเจนเลยว่าพวกเราเนี่ยสมควรที่จะทำประตูให้ได้ในช่วง15นาทีสุดท้ายแต่หากดูจากช่วง90นาทีเนี่ย
งง ครับ
บาเยิร์นมิวนิกไม่สมควรได้รับชัยชนะเพราะทุกคนดูไม่มีชีวิตชีวาแล้วก็เฉื่อยเกินไปไม่ได้แสดงให้เห็น
อืม
passion มากพอไล่บีไม่มากพอนะคะซึ่งโหมันทุกคนต้องแบบเรียกร้องความมุ่งมั่นจากตัวเองมากขึ้นกว่านี้นะต้องตั้งคำถามกับตัวเองนี่ แล้วก็โห คือ คือ ถึงบอกไงว่าระหว่างนักเตะบางคนที่จะขายออกกับทูเคิลเนี่ยใครจะไปก่อนกัน
โหถ้ามองเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะผมว่าลีรอยซาเน่อารมณ์เหมือนแรดฟอร์ดเลยตอนนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่าบอร์ดบริหาร อืม
อารมณ์แบบลูกรักโดนโอแล้วแบบนิสัยเสีย
อ่า นี่ค่ะดูค่ะตอนนี้นะคะเลเวอร์คูเซ่นนำอยู่7แต้มนะแต่ไบเยิร์นมิวนิกก็คือแข่งน้อยกว่า1นัดนะคะ แต่ก็7แต้มอ่ะ
แต่สถานการณ์ ไอ้2นัดที่มันผ่านมาเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันพลิกสถานการณ์มากๆเลยครับเพราะเขามองว่าเลเวอร์ไม่มีทางชนะไลป์ซิกและบาเยิร์นจะกลับขึ้นมาเป็นจ่าฝูง
อืม อืม และ
ใน2เกมต่อจากนี้
ส่วนนี้ก็เป็นสายแบบเหนือธรรมชาติคุณคิดดูดิเกมแบบเนี้ยเกมอะไรอย่างที่เลเวอร์คูเซ่นกับไลป์ซิกเนี่ยมันเป็นเกมที่ดวงคนจะเป็นแชมป์อ่ะ
งงจริงเลยแบบโอ้โหกลับมาชนะได้แบบ และอย่าลืมนะครับว่า3ทีมที่เขาเจอทีมใหญ่เนี่ยเขาผ่านมาหมดแล้วให้ดูนิดนึงก็ได้ครับเป็นเกมที่สุดมันเลยนะฮะคุณผู้ชมในวันที่
อืม
เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเจอคอนคอร์ดอยู่แล้วครับด้วยความที่เอ้ยมันมาได้ไงวะพอหลังจากคริสต์มาสโอ้ทุกคนมองว่าเดี๋ยวมกราไป
อืม
ไอ้วันนั้นชนะ 1-0 เขาก็เลยกาปฏิทินได้ว่านัดเนี้ย ไลป์ซิกอะเวลาบ้าๆเล่นในบ้านเนี่ย มันก็เหมือนแมนยูเวลาเจอทีมใหญ่อะ
อืม
แต่สุดท้ายครับโดนนำไปก่อนนะฮะก็เอากลับมาได้ครับเชอรี่ฟิมปงก็โอ้โหอยู่ดีๆกลับมาเล่นดีแล้วเป็นทางฝั่งของเทล่ายิงเข้าไปนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย อ่ะเนี่ยจะเอา 2-1 เพราะว่า เงื่อนไขของคุณชายเนี่ยเขามา 3 แล้วคุณไปเยือนแล้วคุณจะเอา
อืม
3 ซึ่งมันโดนไลป์ซิกสวนกลับ และอยู่ดีโอเปนด้าก็กลับมานะฮะอ่ะ 2-1 นาทีเนี้ย ผมดูที่บ้านผมไขว่ห้างแล้ว แพ้แน่นอน
อืม
แพ้แน่แต่แอร์เบไลป์ซิกก็ไม่เปลี่ยนตัวแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมาตีเสมอได้ตรงนี้ฮะแล้ว 2-2 ดูปฏิกิริยาของนักเตะเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยไม่เอาแค่นี้แน่นะครับ
อืม อ่า เนี่ยไง
อาลอนโซแบบรีบเลยบอก
เออสภาพ
เฮ้ย เราก็แบบเฮ้ยมันหนึ่งแต้มไม่เอาจริงเหรอวะมันเสมอไม่เสียเปรียบตู้ม 3-2 นาที 90+1 โอ้โห
สุดยอดอ่ะ
อินคาบิเย่ฮะ 90+1 นะครับแต่ว่าทดเวลาไปประมาณ4นาทีจริงๆไลป์ซิกก็มีโอกาสตีเสมอได้นะครับเมื่อวานโค้ชจุนก็บอกว่าถ้าเวลาเพิ่มเนี่ยก็น่าจะโดน 3-3 นะครับสุดท้าย3คะแนนในวันนั้นส่งผลกระทบไปที่บาวาเรีย
อืม
ดูครับบอกแล้วอลอนโซ่เนี่ย แชมป์เสร็จปุ๊บย้ายเลยโดนซื้อตัวแน่นอน
<laughs> โดนแน่นอน โดนแน่นอน
โอ้นี่อ่ะนี่เป็นหนึ่งจุดเปลี่ยนครับ
เออ
ทางฝั่งของซิมอนชาบีซิมอนเจ็บ พอเจ็บปุ๊บเสร็จไลป์ซิกหมดเขี้ยวเล็บ
อืม
เจอเลเวอร์แซงฮะ
สุดยอดเนาะ